มาต่อร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ย กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นซิมวับเว่กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PDM Kingdom กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เกม Garena FreeFire ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่กันนะครับทุกคน เป็นกิจกรรม เอ็ม พี สี่สิบ นะครับ หรือว่า ประกาศศักดาราชาอสรพิษนะครับทุกคน กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับทุกคน เราต้องรีบจับจองกันแล้วทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันเนี่ย ผมก็ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคน เราก็ไปดูหน้าตากิจกรรมกันเลย นี่นะครับทุกคน หน้าตากิจกรรมก็จะเป็น Lucky Royale นะครับทุกคน ก็กิจกรรมนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเอาของออกสองชิ้นนะครับทุกคน แบบชิ้นที่เราไม่เอาอ่ะ เออ skin ปืนอันนี้ก็เป็นเลเวลเจ็ดนะครับทุกคน อย่างแจ่มเลยว่ะ ต้องโดน คอบบ้า เป็นงูพันด้วยทุกคน สวยสวย สวยมาก เราก็จะเลือกเอาของออกสองชิ้นไปก่อนเลยนะครับทุกคน ผมก็จะเลือกเป็นแบบ กดเลยนะทุกคน กดเลย นี่ ผมไม่เอาอันนี้ มา ครั้งที่หนึ่งผมก็จะเริ่มสุ่มเลยนะ เอ็ม พี สี่สิบ มาดิลูก มาครั้งที่หนึ่ง อะไรทุกคน ผมว่าได้กระเป๋าอ่ะ อุ้ย อุ้ย เขี้ยวอสรพิษทุกคน วัตถุดิบหลักในการอัปเกรดปืนนะครับ ได้มาอันเดียวเองเหรอ มาครั้งที่สอง มาครับทุกคน ผมว่าได้ปืนว่ะ ผมว่าแล้ว ใช่ ผมว่าแล้ว ต่อไปได้กระเป๋าแน่เลยทุกคน ดูทรงเนี่ย ผมว่าได้กระเป๋าแน่เลย ผมว่าแล้วไง มา เก้าสิบเก้า เพชร ได้กล่องทุกคน ไงล่ะ โอ้โห ได้นี่สามชิ้นนะครับทุกคนก็ มา ต่อ ร้อยเก้าสิบเก้า เฮ้ย ได้ว่ะ เย็ด ได้แล้วว่ะ เฮ้ย ได้รางวัลหายากว่ะทุกคน เฮ้ย ดวงดี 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 เราสุ่มกี่ครั้งอ่ะ เราสุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ห้าเราได้เลยนะทุกคน อีกสักที มา อีกสักที อุ้ย ได้สัตว์เลี้ยง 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 โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย สัตว์เลี้ยงเนี่ย คุ้มไหมเนี่ย เฮ้ย ได้ skin ด้วยทุกคน น่าจะดีอยู่อ่ะ คุ้มอยู่ ไม่เอาแล้ว ผมไม่เอาแล้ว เราก็จะไป อันนี้กันเลยนะครับทุกคน ไปดูปืนก่อนเลย เอ็ม พี สี่สิบ นี่ ทุกคน เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งก็จะเพิ่มแบบว่า damage บวกหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็อัตราในการยิงบวกหนึ่งความเร็ว reload ก็ ลบสองนะครับทุกคน เลเวลสองก็จะเป็น เหมือนเดิมแหละทุกคนก็ อัปเกรดสถานะ ก็ไม่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะทุกคนเวลสอง จะแสดงภาพแบบว่า มันจะแสดงภาพแบบว่าเวลาเราฆ่าศัตรูอ่ะมันจะขึ้นแบบเป็นชื่อสีแดงอ่ะทุกคนเนี่ยเขาจะเป็นแบบเหมือนงูเลื่อนมา ขั้นที่สามทุกคนนี่ดูดิ ขั้นที่สามก็จะเปลี่ยนเป็นแบบหัวงูเลยนะ ลองดูขั้นที่สี่นี่ขั้นที่สี่ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์ในการยิงนะครับทุกคนก็ ยิงมันก็จะเป็นแบบออกสีแดงๆอ่ะลูกกระสุนแบบเวลาโดนตัวศัตรูอ่ะก็จะเป็นแบบสีแดง ก็เวลสี่ก็แบบนี้ดูเวลห้า นี่เวลห้า มันก็จะเปลี่ยนแบบว่าเอฟเฟกต์สังหารนะครับทุกคนก็ ถ้าเวลาเราฆ่าศัตรูอ่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าแบบเรายิงศัตรูตายอ่ะงูมันก็จะแบบโผล่ขึ้นมาแบบตรงศพนะครับทุกคน อุ้ยก็สวยอ่ะ อันนี้เปลี่ยนไป นี่ทุกคนเวลหกก็เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูจากด้านหลัง ก็จะเป็นแบบว่า มันเพิ่มแบบ damage ขึ้นมาสองเลยนะทุกคนตอนแรกมันหนึ่งอ่ะ แล้วก็อัตราในการยิงบวกหนึ่งนะครับความเร็ว reload ก็ตอนแรกลบสองอันนี้ก็ลบหนึ่งละ ใช่ สวยเลย นี่ทุกคน เวลเจ็ด เวลเจ็ด ท่าทางพิเศษดูดิ อุ้ย เฮ้ยทุกคน มันเหมือนแบบ มันพนมมืออะแล้วแบบเหมือนเอาแบบ skin ปืนอะเอาปืนออกมาจากมืออะเหมือนแบบเสกแล้วก็แบบมีตัวงูคอบบ้าอยู่ข้างหลังครับแบบโผล่ออกมาจากข้างหลังอะ โชว์สาวหน่อย ถือไปแป๊บเดียวพอเราได้มา มาทุกคนไปเลยไปเลยไปเลย แอคสาวเฮ้ย แอคสาวกันเลยนี่เรามี เอ็ม พี สี่สิบ เฮ้ย สาวอะ สาวอะทุกคน ดูดิ นี่ เท่ด้วยเนี่ย มอนไซอะมอนไซก็มี แงนแงน เฮ้ยสาวสาวสาว ตามสาวไปทุกคน ตามสาวไป ตามสาวไป เฮ้ยน้องสาวไปไหนเนี่ย จะหนีพี่ไปไหนพี่มาช่วย ดูสเต็ปงัดหัว ดูสเต็ปงัดหัวเอา สาวนี้อีกอะ ตามนี้นะ นี่โชว์สเต็ปงัดหัวมา ดูทุกคน อุ้ยไม่งัดโคตรโคตรแรงอ่ะทุกคน ดูดิ แบบ โอ้โห เท่ว่ะทุกคน เวลหนึ่งก็เท่นะแต่ว่าเวลหกกับเวลเจ็ดเท่กว่า เท่กว่าเยอะเลยแหละทุกคน เท่กว่าเยอะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มาทุกคนก็ เพชรผมก็เยอะนะเพชรเหลือเหลือเจ็ดร้อยเพชรนะทุกคนตอนนี้ผมมีผู้ติดตามอยู่ร้อยยี่สิบเอ็ดคนเองทุกคนถ้าผู้ติดตามผมถึงห้าร้อยผมก็จะแบบแจกเพชรนะครับสุ่มแจกเพชรก็มาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ใต้คลิปผมได้นะครับก็ผมจะสุ่มแจกนะครับถ้าผู้ติดตามผมถึงห้าร้อยคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วจุ๊ก